วันนี้ลุงเปียลงมือสับมะละกอเองเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันสบายๆค่ะ ลุงเปีย ค่ะเดี๋ยวลุงเปียสับมะละกอเองตำส้มตำค่ะ
ลูกนิดเดียวเองแต่เนื้อมันหน้าแน่น ถ้าไปเจอ ลูกมันใหญ่แต่ว่าเนื้อไม่แน่นะนี่เนื้อมันแน่น เอามาจากมันเผือนเอามาได้ประมาณสัก3 กิโล 3 กิโล แต่วันนี้ อยากกินส้มตำไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่าง
นี่ดูนะคะลุงเปียหมักด้วยสมุนไพรค่ะ
ตะไคร้แก๊บกระเจ้าแต่ไม่ได้ทำคลิปอะไร
มีตะ ไคร้ ขมิ้นเห็นไหมคะ
ขมิ้น เกลือ
กระเทียมเกลือ
ตามอันนี้
รากผักชี แล้วก็
ตามอันนี้
น้ำมันหอยค่ะ เห็นไหมคะ
แต่ไม่รู้ร้อยไม้ลงเลยผมเดี๋ยวอยากกิน ก็
เดี๋ยวลุงเปียจะเอาไปปิ้งนะคะคอยชมนะคะ ลุงเปียเห็นไหมคะ ต้องคลีนไอ้ตะแกรงนี้ก่อนนะคะ โดยลุงเปียใช้นี่ค่ะ ผ่า onion ค่ะ
ล้างมาก่อน
หอมล้างให้สะอาดแล้วก็มาคลีนค่ะ เพราะว่า ไอตัวหอมขาวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันอยู่ในตัวค่ะ พอเราถูถูถูแล้วใช่ไหม พวกไอเศษสกปรก
มันก็ ออกมา
มันก็ออกหมดค่ะ แล้วเราก็ ย่างไก่ได้ค่ะ ย่างไปถูไปแล้วมีน้ำมันในตัวทำให้ไก่ ไม่ติดไอเนี่ยด้วยค่ะ
ไม่ติด
ไม่ติดไอตะแกรงอะค่ะ หอมเชียวค่ะ จุดไฟแล้วหอมเลยอ่ะลุงเปีย
ก็ ล้างแล้วก็เอามาเอา ไอ้วัวงมาทู่ๆไม่ให้ไก่มันติด แล้วก็ตอนเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไก่ลงแล้ว ไก่ อ๋อนี่ลงก่อนวะ
ไก่ครึ่งซีกเลยเนี่ยลุงเปียหมักค่ะข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
แต่มันก็ไม่เหมือนเมืองไทยหรอกแต่ว่า เอ็นตะไคร้ที่บ้านเรามีหมากันเนาะ ก็เลยอยากเอามาลองเล่แล้วนี่เองว่าเป็นปื้อมั้ง ใส่ตะไคร้ ตะไคร้รอบบ้าน พาไปดู แล้ว นี่รอบบ้านตะไคร้ปริกก็มีไม่ต้องซื้อ เทศกิจพอเพียงก็ไหนล่วง แล้วก็ต่อเช้า ว่าจะป้าไปเก็บไอ้ อะไร จะอม แล้วก็ป้าไปเก็บ ตอนมารุ่มขึ้น เป็นฟักยาวแล้วถ้าไว้นานมันจะแก่เอามาแกงไม่ได้ จะไปเก็บเลยจะตายเลยทุกๆคนเนาะ ก็ไม่ได้เจออะไรหรอก แต่ว่าเจอไก่นะแต่ว่า ถ้าไก่ไม่มีจริงๆอ่ะ เกิดสงครามโลกติดกังที่ซ้ำก็มีไก่ลังมันก็มีอยู่
บรรยากาศนะคะ ลุงเปีย กำลังนั่งเฝ้า ปิ้งไก่ค่ะไก่ย่างอ่ะฝีมือลุงเปียลุงเปียกลัวไก่ไหม้ค่ะ ก็เลยต้องเฝ้าค่ะ ดูบรรยากาศ รอบๆบ้านป้านุชนะคะ ดอกไม้ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ
10 องศา
ประมาณนั่นแหละค่ะ10 องศา อยู่กัน2 คนตายายค่ะ
ตากับยายทำนาสองคน
เอาเนี่ยตากับยายทำนาเหรอ
ทำนาสองคน กาดยิ่งเม็ด ก็แต่เด็ก
เอา <laughs> ไหนลองเปิดดูซิได้ยังลุงเปีย โอ้
ทำไมควันเยอะ
อ้าวก็ ถ่านนี้ไอ้เขาเรียกอะไรอะเครื่องปรุงมันไหลลงไปที่ถ่านไงเอากลับเดี๋ยวไหม้ กลับไปเรื่อยๆเนี่ยลุงโอ
โอ้ไม่แล้วเว้ย shit
้
shit
น่าก็โอเคโอ้น่าจะอร่อยนะเนี่ย
โอ้
เนี่ยน่าจะอร่อย
ไม่มันไม่กะไก
อ๋อไม่ตะไคร้เฉยๆไม่เป็นไร
ไม่ตะไคร้ ปิด
เปิดไว้เลยโอ้โห
เปิดหรือปิด เปิดหรือปิด
โอ้สีสวยแล้วลุงเปีย โอ้ยสงสัยน่าอร่อยจังเลย เดี๋ยวโอเค ลุงเปียย่างไก่อยู่ข้างนอกป้านุชไปเตรียมตำส้มตำได้เลยไป
บ้านหมดแคมราเห็นอยู่
ต้องเปิด กล้องไว้ด้วยค่ะดูคิกกี้เพราะว่าคิกกี้ขาเจ็บหมอไม่ให้ เดินไม่ให้ขยับเราก็เลยต้องแอบมานั่ง กินอาหารเที่ยงกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำอะไรก็ต้องค่อยๆด้วยคิกกี้กระโดดอยู่นั่นน่ะ
ไม่
ส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของป้านุชค่ะ ลุงเปียปิ้งไก่หน้าบ้านป้านุชก็ต้องมา ตำส้มตำค่ะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวก็สุกแล้ว ข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะนี่ป้านุชมาทำอยู่นี่ป้านุชสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวส้มตำค่ะ เดี๋ยวขอตำส้มตำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ใส่มะกอกด้วยค่ะ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง สมบูรณ์แล้วค่ะ อาหารเที่ยง Happy Family Sunday ค่ะ ดูนะคะ มีข้าวเหนียวค่ะ แคบหมู ส้มตำ ใส่หมูยอด้วย แล้วก็ไก่ปิ้งลุงเปียค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ นั่งทานข้าวเหนียวตอนเที่ยงชิวๆค่ะ ลุงเปียมาได้แล้วค่ะ ลุงเปีย เดี๋ยวเพื่อนๆมาทาน
มาแล้วมาแล้ว
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยกันนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ลุงเปียมาค่ะ เชิญค่ะ
แต่กินส้มตำต้องใช้ตะเกียบ
ลุ
ว่าเป็นของจริง
งเปียปั้นข้าวเหนียวไม่เป็นค่ะ ป้านุชก็ปั้นไม่เป็นต้องใช้ช้อนอย่างนี้ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันอร่อยนะคะ
มากินด้วยกัน
ค่ะ
คนใต้ก็กินเกียบเป็นมั่งไม่เป็นมั่งแต่ว่าฝรั่งก็กินเป็นนะกับตะเกียบ
ค่ะ
ต้องตามให้ทัน
สวัสดีนะคะ เที่ยงวันนี้ค่ะ
มา กินด้วยกันได้ยังไม่ได้กินเที่ย
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมอะไร
กินส้มตำก่อนส้มตำ
ส้มตำอะไรอ่ะ
ส้มตำปลาร้าใส่หมูยอด้วยนี่
ใส่ นี่อะไรเนี่ย
หมูยอค่ะ
อ๋อหมูยออ่ะกินเดี๋ยวมะละกอกัน
รอยจากหู้ไหมคะ
เดี๋ยวมันยังไม่ได้กลืนก็ตอบไม่ได้โต๊ะมา
โอ้ค่ะรอยจากหู้
ร้อยร้อยจังหูหู
อู้
หู
อู้
ร้อยจากหู
อู้ สวัสดีค่ะ
ผักใต้ภาคใต้
สวัสดีค่ะ